เดินครับเดินเดินเดิน
เป็นการแข่งขันนะครับ รอบรองชนะเลิศของฟุตซอล ศูนย์เครือข่ายที่ 7 กับศูนย์เครือข่ายที่ 6 พบกันนะครับ ระหว่างโรงเรียนเมืองจำปาขันพบกับโรงเรียนบ้านตากแดด คู่นี้นะครับ ถ้าใครชนะจะเข้าไปชิงที่ 1นะครับ ผมเป็นตัวแทนของอำเภอ
ทำความเคารพ
ครึ่งแรกเริ่มขึ้นครับ
หลังมาหลังมาหลังมา
กล้าเล่นกล้าเล่นต่อเร็วๆใกล้ๆอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดูก่อนพร้อมค่อยจ่าย
จอยได้จอยได้สายขยับขยับเปิดหน้ารีบเปลี่ยนมาก
บีบไปบีบไป
ไปดันไปเรื่อยดิขยับไปเรื่อยดิขยับไปเรื่อยดิ เก็บคิ้วคิ้วคิ้วมา
โน่นโน่นโน่นดูดู
ไปไปไป
โน่นโน่นดูดูดู
ปั้นบีบนะปั้น บีบนะปั้นบีบนะ
โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวไล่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 
ยึกยักยึกยักเลยเอ้ย
พี่เขาสู้ๆตัวมือหน่อย
ขยับได้ที่ละขยับที่ละขยับที่ละขยับที่ละ
วิ่งให้เจอช่องวิ่งให้เจอช่อง ดูดูดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นแหละ ไอ้
เติมเติมจ่ายแล้วเติม
ที่ละสายที่ละ
ไปไม่ได้รีบจ่าย
สายที่ละ ไอ้บอลที่ไหน ง่ายๆเนี่ยไปที่ละเติมที่ละเติมที่ละเติมที่ละ ขยับไปดิคิ้วขยับไปที่ละขยับไปเติมไปที่ละ โอ้ยให้บอลมา
มันร้อนมันร้อนมามามา
ไปเร็วพี่ เร็วเร็วพี่ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งมา ยินเสียงไหม แม่แม่ไปใส่ดิ
เออ
คิ้วดึงโตที่ละคิ้วดึงโต
มันร้อนขยับมามันร้อนขยับมา
ช่วย ไปไปนั่นแหละ
รถ
เออ
เขาบอเล่นกับสต็อปไป
ได้เร็วที่ละนี่ เออ มา
เข้าไปแล้ว 1-0
เอาเลย
เอาแบบบ่ได้ตั้งใจแบบบ่ได้ เป๊ะอัด
เฮ้ยว่าแกลงคลิปดิ ลงยูทูบผม
มานี่มานี่
ว่าเจ้าอยู่ข้างกวนเอาอีกเอาอีก ใช่หนังนะ
ผมเลย
หันมาว่าแกหันมาซุ่มๆมาได้เอาแกซุ่ม
ยับจังไหนน้องนางนั่นไม่ลูกนั่งตรงนี้
ทางเดียว
มาพี่มาพี่
ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย กว้างขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย
ตะกล้องตะกล้องตะกล้อง
ง่ายขยับขยับขยับ
ระวัง
แต่มันถึงนะแต่บอลน่ะแต่มันถึงนะ
เอออย่าไปใกล้พ่อ
ไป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 
นั่งไหมนั่งบ่ลูกน้องเกดนั่งไหม
ขยับขยับ
stop ไป
ขยับไปเอาเร็วเร็ว
กด stop ดิ กด stop
แ
ไอ้ลุกขึ้นไป
ขยับไปเรื่อยดันมาเรื่อยดันมาเรื่อยเติมมาเรื่อย ไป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  ไข่บอลชั่วๆเนี่ยเขาไหลอยู่ไหนยัง ไปให้ยัง
ไป
เอาเอาเอาระวัง เออไป
อยู่ได้แต่
ไปมาไปมา ไปมา
แม่ก็จังอยู่กันนะ
เนี่ยครบเขาไว้นี่นั่นไล่แดนเจ้าของไม่ต้องไปไล่ เนี่ยไล่แดนเจ้าของเนี่ย เจ็บ
เออไป ระวัง
ไปได้ไปได้
ไปไปไป ช่องแคบมาละกายแล้ว ไม่กินหนูดูบอลอย่าไป เกดนั่งตรงนี้ก็ได้ลูกนั่งกับพี่
ไล่แดนตัวเองนี่ไม่ต้องไปไล่ ไล่ทำไมอ่ะ ว่าเครื่องสนามว่า
เกต
เห็นป่ะเนี่ยไล่แดนเจ้าของนี่
เกต เกต เกต
นี่ตัวนึง ผมเลยไม่ต้องไปไล่ แล่แล่ ไม่ต้องไป ไล่แดนเจ้าของนี่แม่
ครับจะบังครับ
บอกว่าไล่แดนเจ้าของโอ้ย กูก็ว่ามีอย่าง
ได้แล้วได้1-0แล้วได้
ระวังนะ วางไว้เก็บ เก็บเก็บ
อย่าให้เขาได้นะ
มาเด็กเร็ว ดึงออกดึงออก
พูดไทยให้พ่อน่ะนะ
ไปเขามาอะไรระวัง เก็บ
เอาต่อเลยเอาต่อเลย ซุ่มซุ่มซุ่ม
เนี่ยลุก ปั้นมาปั้นปั้นมา
ปาดปาดปาดอย่าเพิ่งซุ่ม
มามามา
ปั้นกินน้ำปั้น
นักกีฬา
พักพัก
คิวห้องคิวห้อง
นั่น
เติมไปอีกเติมไปอีกเครื่องสนามอ่ะ และ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหลยิงไหลอ่ะ
เข้าเฮ้ย
หลังมาหลังมา
หลังมา
ริมเส้นไปริมเส้นไปริมเส้นไปนั่นแหละ
ไปไปไป
หลังมาก็ได้
ไปไม่ได้ขึ้นหลัง
ง่ายง่าย และ
ว่าเริ่มติดแล้ว
ซ้ายหาซ้ายหา
ไปไม่ได้ขึ้นหลังนี่ยาวยาว
ติดแล้วติดแล้วล่ม
ซ้ายได้ซ้ายมาริมเส้นมา
มาหลอกมันไปก่อนมันแน่นมันแน่นไม่ต้องไป
โอเค อย่าหลังไปประตูตัวนะอย่าไปหลังไปประตูนะ
สวย
ถ่าเลยถ่าเลยไม่ต้องไปถ่าเลย
มึงเขาก็เฉียวเองเด้
ถ่าเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เออนั่นแหละเออ
ตามมาอยู่
เข้าไปเข้าไป
นั่นแหละให้จังสั่นละตามช่องนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เยี่ยมมากเลยลูก
สอดไป
สวยสวยเก่งมากเก่งมากยิ้มงามๆคือหน้าตาครูประจำสั้นยิ้มมาเลย
ดูบอลดูบอลดูบอล
ดูบ้านอ้าวผ่านไป แค่
บางบางไว้
ไล่ไป
เจ็บ
เออนั่นแหละ
เจ็บเจ็บ
เร็วขึ้นไป โอ้ย
ใจโอ้ยหนังบักโง่เอ้ย
มันใหญ่บัก
มันแน่นมันแน่นมันแน่น
เจ็บ เขาแน่นนี่แม่ที่แม่ให้ไปให้
คิวคิวจับจับเอาบอล
ขึ้นไป ไม่เมื่อกี้มันจะเข้ามองไม่เห็นไงก็เลย
คิ้วขยับไปคิ้ว แล้ว
เฮ้ยนั่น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 
คือบอลหลอกยิ่งวะ คือบอลหลอกยิ่งคือบอลหลอกยิ่ง
ได้แล้วต้องได้แล้ว ขึ้นมาเลยขึ้นมาเรียนตัวเองเลย
เก็บไปได้เก็บไปได้เก็บไปได้
เอาไปไป เอ้ย
มันก็ล่มแน่เนี่ยเปีย
เอ้
งเป้าใจกัน
ย
ออกมาออกมาไม่เข้าบอลแบบนั้นออกมาถอยเลยถอยถอยบอลตัวเดียว
ไปมา
โอ้ยลืมเป่ากระทะ
ปล่อยเขาเล่นไปถอยมาเลยเดินตัวเอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพียง
ถอยเลยปล่อยเขาเล่นปล่อยเขาเล่นอย่าปล่อย
เสื้อส้มเด้อ
บอกมาก
อย่าปล่อย
เสื้อส้ม
ตัวเลยมากตัวเลย มากตัวเลยมากตัวเลยมากตัวเลย
เอาหลายเราเอาอีกสามลูก ใช่กันเลย
ยายพันธุ์พ่อบันคุ้มเลยบันคุ้มคุ้มเจ็บ
คือมาน้ำ
ยายมาพอได้ไงนั่นและเติมมาฝากเตรียมสอดเตรียมสอด
ระวังระวัง
เตรียมสอดเตรียมสอด
โยกมาเขาบอกเขาก็ต้องปล่อย
เตรียมสอด พอขยับมาพอขยับมา เติมสอดเลยสอดให้ได้สอดให้ได้สอดให้ได้รอกันได้
ไล่ไปลูกไล่เอ็งหาอะไรดันไปลูก
ค่อยดันไปค่อยดันไปนั่นแหละ
เอา
นั่นละหาจอช่องนี่แหละขออนุญาตจอช่องไปไปนิ้ว นิ้ว
นิ้วไปกลางนิ้วไปกลาง
เก็บมองร้อยมองร้อย ใส่หาใส่หายได้ ใส่หายได้ใส่หายได้
สอบว่ายืนอยู่นี่บ่นี่มันแนมบ่เห็นนะ
ได้หมดเลยสุมัง
ใส่บอลโค้งไว้ได้ใส่บอลหลุดมาหลังเลยได้ใส่หา
ถ้ามันไกลกับซุ่มเข้าไปหา แม่ แม่ค่อยนวดไปค่อยนวดไป
ไป
เต็มไปเต็มไป
มามามาถอยมาถอยมาถอยมา
เดี๋ยวถอยถอยมาลูกถอยมาแดนตัวเองปล่อยเขาเล่นแดนเขา
ตากล้องกันน่ะ
สนามมันกว้าง ผมโซนแค่นี้พอ
มา
สองคนอย่าลอยอย่าให้เขาหลุดได้ดักบอลดักบอล
เตรียมเซฟได้
ปล่อยเขาเล่นไปเลย
ไปยืนขึ้นไปตารางห้า คมพอนั่นแหละ
เออปล่อยเขาเล่น
บ่ต้องสวนบ่ต้องสวนจับบอลเลยบ่ต้องสวน
ทำไมไทย
นิวนิวไม่ต้องเร่งมากนิว
ไม่กูเป็นตากล้อง
ถอยเลย ถอยเลยถอยเลย
พอคุ้มบัดคุ้มคุ้ม
เออแก้ว
คุ้มเลย
เอ้ยว่าผมติดกล้อง
เอาบัดไล่เป็นตัวเลยการไล่เป็นตัวบัดไล่เป็นตัวเลย พ่อพ่อบ่ต้องสูงบ่ต้องสูงบ่ต้องสูง สูง ใหญ่พริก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 
บังไว้บังไว้บังไว้บังนิวบังไว้ บังประตูบังประตูอย่าให้ต้องเออ
คุ้มคุ้ม
บอลเราแล้ว
เดิน
โอ้ยงานกับเฮ็ดร้านกับเลี้ยงเนาะคุณครูเพิ่น
ไป
โอ้ยเห็นไหมเห็นเนาะนี่
เอารีบช่วยรีบช่วยอย่าเดินอย่าเดิน
ลูกผู้ใดล่ะ
ถอยช่วยถอยช่วย มามาบอลไปแล้วรีบ
เติม
ผู้เล็กลูกผู้เล็ก
เติมหลังไปดึงหลังไป ดึงหลังไป
งานกับเฮ็ดร้านกับเลี้ยงที่นี่
ล็อกใส่ขาเขาอีกแล้วล็อกใส่ขาเขาอีกแล้วอย่าบอลเลยอย่าปล่อย
เราได้เราได้ แอบ
เซฟมาเซฟ
ติดรถกันปะ
เร็ว
ปากันเล่นนะครับ
ซ้าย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 หาซ้ายหา
อย่าไปไกลจะขาเขาแม่
โอ้นี่ของบทหินกองเป็นโค้ชเมืองจำปาขันนะครับ
ไปเลยมาเติมไปกลางเติมไปกลาง
โยนมาตรงกลาง ไม่ผ่านบ้านตากแดด
ไปไปเราได้เราได้ไปเล่นขึ้นไปขึ้นไป
สูสีมาก
อุ้ยไปตัดต่อป่ะ
เออ
ไอ้เจ้าชั่วให้มันได้เล่น
บอลไม่ได้สต็อป
และนิ้วนิ้ว
บอลเขายุดแต่ยุด
กด
ไม่ได้ไม่ได้ที่ขันตัดไปตัดออก
โยนไปตรงกลาง ได้ครับ
มาหลังมาหลังมาหลังมา
ตากแดดเข้าไปยังบอลเบอร์10ส่งคืนหลังเบอร์13
บอกกันได้บอกกันได้
สามตากแดดแทงบอลมาตรงกลางไม่ได้ไม่ผ่านเบอร์4จำปาขัน เบอร์10เมืองจำปาขันล็อกล็อกหนึ่งจังหวะของ
ลากไป
โยนมาตรงกลาง
ยิง
เบอร์10เป็นไง
เก็บเก็บ
เสาลงไป
เก็บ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 หลังมา
ไปแม่เติมแม่
เติมแม่เติมแม่เติมคิวเติมไปเยอะ
นะครับเบอร์10ดูเพื่อนส่งที่หลังเบอร์22ยิง นะครับโยนบอลมาตรงกลางเบอร์4
เอาอีก ไปพุ่ม ไปปวดนะเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
มองนะ
มาอายุเกี่ยวไปเกี่ยวไปก่อนเกี่ยวไปก่อน
จำปาขันนะครับ โอ้โห
ยังออกไม่ยัง
จังหวะบุกไปแต่จังหวะเห็นเร็วคือบ่เห็น
เอาพัดให้เพื่อน
จังหวะเฮาบุก
ไปล้างมันไงใส่กระติกแม่
ไม่หันมาดังว่า
ได้ป่ะ มันไหวไม่ได้เลยขายเลยครับ
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นไหลมาเที่ยว
เอา
อ้าวบอกเขาไหลหลอกเล่นยกมือยกมือ
ปัง
เร็วเด้อขยับแล้วพอดริมเส้น ริมเส้นขยับมาเด้อกลาง
เฮ้ยบ่ได้เลย
เฮ้ย บอลอยู่กับมืออย่าขวางเตะสิมา
ไม่ลองรอกันเองว่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ไปครับไป
ท่านได้เป็นตัวแทน
เออกูเลยเขา
เข้าไปแข่งขันที่อำเภอโพนทรายนะครับ
เอาพวกเขาอีกเอาพวกเขาอีก
เวลากลางคืนให้ใส่หมวกกันน็อกไว้ด้วยนะครับ ส่วนเวลากลางวันเนี่ย จอดรถนะครับ
ไว้เขาเลยนี่อย่างนั้น
ดู
พวกเขา
ความเหมาะสมของสถานที่จอดนะครับ ไม่เช่นนั้นยางรถท่านอาจจะรั่วได้
พิทยา
จากเหตุการเกิดนะครับ กลางคืนก็อย่าขับรถโดยความประมาทนะครับ ตาท่านอาจจะบอดได้
พี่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 
ตำตาท่านนะครับ
เดี๋ยวไปได้ไป เรียกเร็ว และวิ่ง โอ้ยจังหวะเป็นอะไรอะไรเนี่ยจังหวะเป็นอะไรอ่ะบ่อะไรก็ถอยมา เดี๋ยวไปได้น่ะ ไป หาตำแหน่งหาตำแหน่งว่างหาตำแหน่งว่างนั่นหลอกกันอีกแล้วกูว่าแล้วที่หลอกไอ้ของ
คณะกรรมการนาตรีจากศูนย์เมืองจำปาขันนะครับ
เก็บยาก
ประกอบไปด้วยท่านผู้ในการปรีชาวงหินกรครับ ผู้ในการโรงเรียนบ้านเหล่าติ้ว ท่านพอรัฐพลนามคำนะครับผู้ในการโรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา ท่านพออัตสิทธิ์ปีพลงามผู้ในการโรงเรียนบ้านยางเครือด่านน้อย นายไกรศรีขยันหานะครับครูโรงเรียนทุ่งศรีเมืองวิทยา นายรุต อินใจเอื้อครูโรงเรียน
ว่าเขากันนะท่านผู้ชม
นายพิพัฒน์ชัยคำศรีสังนะครับ
เราจะมาทำอะไรกันครับ มาดูกันนะผู้บาดเจ็บอะ
นายใจเพชรพินทองดีครูโรงเรียน
อุ้ย
ไปเล่นลีลามีลีลา
นายนพดลเชื้อครูโรงเรียนบ้านยางเครือด่านน้อยและนาย
ไปครับ
ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่6นะครับ ตัดสินฟุตซอลทั้งประ
เล่นบอลให้ระวังเจ้าของแม่บอลบอลเขาสอนอยู่ตลอด
มึงก็ละมึงถ่ายเขามาเตะมึงก็ก้อนนึงสั่นละ
เห็นไหนวะบอกว่า เห็น ใช่ เอากันเถอะเจาะ ครับหน้าพี่เคียวครับ
ได้มา
ยังมือหลบ
เพิ่นละ
แทงบอลไปที่เบอร์ ไม่รู้ครับเมืองจำปาขันนะครับ
อุ้ย
มีเดือดมากนะครับ
เออมันคือเป็นใหญ่ๆจังซี่ว่ามื้อนี้
คุณหวังชินเพชร
บอลบ่เล่ง
บ่ไม่แหวง คอยก็ยืนตากแดดมันก็เป็นใหญ่ๆเป็นไดบ่นี่เป็นบ่มันคือมันอิ่มเข่าโพด ไล่ ไล่ได้ไล่ได้ ไล่ไปลูกไล่ไปลูก
บอลมาที่เบอร์ 3 ครับบอลตากแดดนะครับ
ไล่สุดไล่สุด ป๊บนั่น
ไปเติมนิ้ว
ที่เบอร์15
ล็อกกันแล้วล็อกเล่นล็อกเล่น
ได้บอลนะครับแล้วกลาง
แล้ว นั่น ลบลบไปนั่นแหละ
ยังไม่ผ่านนะครับบอล
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ยิง เอาเตะมุมเรา
เติมมาลูกเติมมาเหลือตัวนึง
ไม่ห้องไว้ด้วยนะครับติดใจไม่
เติมมาดิเติมมาดิ
เอาบ่มีคนคุยมาถ่ายหยัง
กูที่บอกอย่างนี้ ห่วย
มันตื่นเต้นนะคะ
เอ้ยจะว่าเติมว่าเติมนี่นะ
โรงเรียนเมืองจำปาขันนะครับ
หน้าบอยเติมว่าเติมนี่นะ
ทายแมงไปเรื่อยๆเลยล่ะ
มาให้บอลฮอดเดี๋ยวให้บอลฮอดเดี๋ยวไปอยู่หลังเขา
แน่นะบอล
โชะโชะ
สกัดออกข้างโดยเบอร์13
เตรียมต่อมาเอาเงินมาเอา
ก็มารอตัวไปเลยก็มา
เอาไปห้าไปเป็นลูกพี่
โดนได้ไหมตรงกลาง เบอร์3ได้บอลแทงไปตรงกลางเบอร์12โอ้แล้วตัดบอลสวยครับมาที่ปีกซ้ายเบอร์3โอ้รับบอลไม่ถึงนะครับเร็วไปนิดนึง
เสียไปค้ำแม่เซฟไปค้ำหลังแม่
จำปาขันได้ส่งบอลเข้าไปเล่นนะครับ เบอร์
เอาไปเร็ว
จะได้
14 เขาหนึ่งจังหวะสกัดได้ที่เบอร์
เร็ว กลับบ้าน
จับครึ่งมาครึ่งมา
6
แหละกินแดนไม่เรื่อยกินแดนไม่เรื่อยปล่อยมาทีละ
เบอร์ 9 สกัดบอลออกข้างนะครับ
มาทีละ
การชี้เหลี่ยมกันนะครับสองทีมนี้
ตายที่ละตายดิ
บอลบอลเนี่ยสอด
ดูก่อนตั้งแล้วเล่นให้ได้ ตายหนีดิตายหนีดิล่ะ
เฮ้ย
ถือบอล
ถือบอล
ถือบอลเราต้องเรียนไหม
บ้าน
5 วินะครับ 5 วิ
มึงเหรอมึง
ถือกัน
ตัวผู้เรียน
4 วิทันครับเบอร์9เบอร์บอลไม่ผ่านเบอร์
โอ้ยบอล
15ครับโอ้ตัวเล็กเบอร์10
โจใส่ป่ะยังไง เซฟเตะขาเขา
เบอร์9
ว้ายปั่นโค้
โอ้มาเบอร์ 10โอ้
ง
รับบอลไม่ทันนะครับออกข้างไปออกหลังไป
ใครเป็นอะไรไม่เยอะเยอะ
อันนั้นถ่ายวิดีโอยับของ
49 นาทีแล้ว กูไปหยุดที่เลย
มึงไปเอาบอลเตี้ยบอกพอดมึงขึ้นมาอย่างนี้มึงไม่ไปเอาบอล
อ่านที่นี่
เบอร์9เบอร์14เข้าไปเล่นบอล โอ้ล็อกดีครับส่งมาที่เบอร์10เบอร์14ส่งมาที่เบอร์4รู้หรือเปล่า ประตู เบอร์ 15แทงบอลไปที่เบอร์ 10
ไปพอด
เร็ว
พี่
เรา
จ่ายแล้วเติม จ่ายแล้วเติม มา มา มา
เล่นสั้นนะครับ โอ้โห เบอร์ 9
ไหลเลยนะ ไหลบีบไปเลยนะ
บี้
ไป บีบไป บีบไป
ไปถ่ายมานะครับ
ไล่แม่ ไล่แม่ โอ้ย
จังหวะเดียวไปข้างหน้า เบอร์ 10 ไปเลย ได้สบายครับ
เติมแม่ เติมแม่ปักปัน มึงอยู่หยังอะ
ไม่ผ่าน เบอร์ 6 อีกทีนึง รับได้ครับ บอลขึ้นไปกันนะครับ แทงบอลมาที่เบอร์ 7 เบอร์ 7 จังหวะเดียว อยู่แป๊บซี่นะครับ โรงเรียนเมืองจำปา
ยิง ไปเลย ยิง ยิงเหรอ ไป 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 ไป
เล่น กล้าเล่น กล้าเล่น นั่นแหละ
เคาะไปเรื่อย เคาะไปเรื่อย พลิกให้ได้ พลิกให้ได้ นั่นแหละ กด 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 กด
เบียด
เหลี่ยมดีครับ เหลี่ยมบอลดี ยิงบอลเล่นนะครับ โอ้โห จังหวะบอลดีเลย
เติม ดัน ดัน ต่อบอลขึ้นมา ต่อบอลขึ้นมา ขยับแม่ปั้น
โยนไปข้างหน้า โอ้โห เข้าดิ ส่งผิดจังหวะไปนิดเดียว ส่งย้อนหลังไป โอ้โห ลูกนี้
ไม่ถึงตัวนะ ไม่ถึง
เข้าบ้าน เดี๋ยว เดี๋ยว
เบอร์ 10 รับได้ ส่งบอลมาด้านหลัง ตั้งบอลใหม่ ลองหนึ่งจังหวะ โอ้ย ไปที่เบอร์ 7 ทำหนึ่งประตูนะครับ เพื่อที่จะนำเข้าสู่เกมของตัวเองอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ยอมนะครับ
เก็บ
สกัดบอลไม่ได้
ไปเลย พลิกไปเลย ได้ พลิกได้ ไปได้ โอ้ย
ยิงเลยเป็นไง ไม่ตรงครับว่ายน้ำ100 เมตรนะครับ เมืองจำปาขันส่งแล้วหนึ่งท่านนะครับคุณครูรายงานตัว
ยิงเลยนะผู้เดียวน่ะ โอ้ย ยังตะขวางตะขาเลยบอลอยู่ไหมลากไปนี่
เขาเบียด
มานั่นเลย เอา
เบอร์ 7เบอร์ 6เข้าสกัด
โอ้กูเงิน
บอลได้ โยนไปข้างหน้า เข้าเท้าเมืองจำปาขันส่งมาที่เบอร์ 14
ถอยมาถอยมา
บอลย้อนหลังมาครับเบอร์ 14ล็อกหนึ่งจังหวะโยนไปข้างหน้า
เอาไปมิกเอาไปมิก
คืนหลังครับให้เพื่อนตั้งบอลใหม่
นั่นแหละ
ได้เบอร์ 14
ไปมิกไปมิก
ออกครับเบอร์
ไป
เร็ว เล่นเลยนะไปแล้วเบอร์ 6โยน โยนผิดทางไม่เข้าใจกันนะครับ เบอร์ 3ล็อกได้โยนมาอีก
แก้วลุก
เบอร์ 14จำปาขัน
มิกมานี่มิกมานี่
เบอร์ 15จำปาขัน ส่งมาที่เบอร์ 4เบอร์ 4จำปาขันให้เบอร์ท้ายเบอร์ 4ไปเล่นสกัดเบอร์ 8เบอร์ 6 ล็อกล็อกอีกทีนึง เบอร์ 7ส่งมาให้เบอร์ 14
เล่นเองเล่นเอง
เลี้ยงหลบนะครับ โด่งมาด้านหน้านะครับ
เติมเติมสามแล้วนั่นสามแล้ว เติมสามแล้วนะ
ส่งให้เบอร์ 7
เอาไหลมาเริ่มไหลครับ ลูกกู
ผ่านแล้วครับเบอร์ 7
นั่นโอ้กูชอบมาก
กรรมการเข้าสกัดบอล
เลยแลน
แลนโป๊ะ
โยนโด่ง
ไปเบรกเบรกเบรกแลนเบรก
ไปให้ได้ไปให้ได้ไปให้ได้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
กี้คนนึงเข้าเข้า
บอลขึ้นมา
เดิมเติมเติม
ต้องการยิง
ตัวเบอร์ 18ไปมองเพื่อน
นั่นยิงยิงยิง สงการ
หมดเวลานะครับในครึ่งเวลาหลัง
โอ้โหเก่งมากสองเกมนะครับ